สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนปรับจอยืดนะครับ ให้เราคลิกขวาเข้า NVIDIA Control Panel แล้วก็เลือก Change Resolution นะครับ แล้วก็ให้เลือก Custom แล้วก็ Create Custom นะครับ ให้เราปรับเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งพันแปดสิบ เฮิร์ตซ์นี่แล้วแต่จอของแต่ละคนว่าปรับได้เท่าไหร่นะครับ ของผม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็เลยปรับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วกด test แล้วครับ กด ผมปรับไปแล้ว สอง อัน ปรับ หกสิบ เฮิร์ตซ์กับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วกดโอเค มันจะมีให้ apply เงี้ย กด apply ไปแล้ว แล้วก็เข้า Valorant ใน Valo ผมปรับเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเก้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็เลือกเต็มจอ ข้อ พวกหน้าร้านค้าของ Valo ถ้าเราดูในนี้มันจะมันจะเกินแบบเกินออกไปเงี้ยครับ <coughs> ตลาดมืด อันนี้จอ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยครับ สำหรับจอยืด ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ